สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีแบบนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์แล้วค่ะก่อนที่จะเข้ารายการนะคะอาจารย์รักษ์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยรับชมอีกรายการนึงก็คือรายการรักเลขเด็ดค่ะที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะคะในช่องทาง 3BB ที่กับทีวี YouTube TikTok นะคะ cme.me รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ รักเลขเด็ดจะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขในวันที่ 1 มีนาคมค่ะ เอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าในรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์เนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันพฤหัสบดีและก็วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้นะคะดวงคุณเหมาะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงในเรื่องของธุรกิจต่างๆด้วยทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะมีความกังวลมีความเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆใจเย็นๆทุกอย่างผ่านได้ค่ะเรื่องโชคลาภมีเข้ามานะคะแม้ไม่มากมายนัก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือเรื่องของคำพูดค่ะเพราะว่าถ้าหากคุณปากไวเนี่ยพูดไม่คิดนะคะจะต้องเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวเพื่อนๆแน่ๆเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ค่ะวันนี้ฟังในเรื่องของการเงินกับโชคลาภนะแต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีสะดุดค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวังนะจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ทีนี้คนที่ทำกิจการทำธุรกิจนะคะเตือนกันสักนิดหนึ่งอย่าให้เครดิตลูกค้ามากนักนะคะจะเสียหายได้ ความรักของคนโสดมาแรงนะแซงหน้าคนมีคู่เลยทีเดียวละนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้ใช้สีม่วงสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีเทาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านจะสักการะบูชานะคะให้เกิดความเป็นสิริมงคลเนี่ยก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเทพทันใจหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็พระศรีวลีค่ะ แล้วเครื่องประดับที่จะสวมใส่เสริมดวงนะก็จะเป็นทองคำขาวนะคะหรืออาจจะใช้ทองคำหรือเครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้ หินไหมทองแล้วก็พลอยสีแดงค่ะ แล้วคนที่เกิดในช่วงของเดือนกุมภาวันนี้นะคะหรือตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ยใครที่ถึงวันเกิดแล้วยังไม่ได้ทำบุญเลย ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะหรืออาจจะซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้อานิสงส์จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็หน้าที่การงานอาหารนะคะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระก็แล้วแต่ต้องมีงาอยู่ในนั้นนะคะอันเนี้ยนะคะจะเป็นเคล็ดค่ะชีวิตเราเนี่ยจะมีความราบรื่นนะคะอุปสรรคต่างๆที่มีเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไป มาถึงช่วงของการดูค่ะว่าเมื่อวานตัวเลขเนี่ยที่วางไว้เป็นอย่างไรในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 899 แล้วก็ 39 รอบนี้จะเน้นเลข 3 เข้ามาในหลักสิบล่างนะคะแล้วก็ชุดวินก็เข้ามา2ตัวล่างด้วยคือเลข 39 ในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 758 แล้วก็ 34 รอบนี้ตัวเน้นค่ะเลข 7 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะแล้วก็ชุดวินมาครบค่ะทั้ง3ตัวบน2ตัวบนเลยนะคะเข้ามาทั้งเลข 7 5 8 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 192 แล้วก็ 56 รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนก็เป็นของสายวิ่งกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์รอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 2 เลข 1 เลข 5 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 40 43 46 47 48 02 32 62 72 82รอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 9 เลข 1 เลข 3 เลข 0 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 62 64 65 67 68 29 49 59 79 89และในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 4 เลข 2 เลข 8 เลข 9 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 30 31 35 36 37 04 14 54 64 74 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันอังคารเลยนะคะ อย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะอานิสงส์มันจะทำให้เรามีโชคลาภเงินทองไม่ขาดมือ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ขอฝากรายการรักเลขเด็ดกับทุกท่านไว้ด้วยค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ